ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พี่ๆทุกคน ขอบคุณที่ติดตามช่อง Profit Pioneer ยู เอส Stock นะคะ ดิฉันครูรามี่ วันนี้เรามาสรุปตลาดกันนะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสเนาะ โอเค เอ่อ เอาไลน์สำหรับของวันนี้ หนึ่ง เราจะมาสรุปตลาดก่อนนะคะ ตลาดเราในช่อง Profit Pioneer เราจะมาคุยถึงตลาดไทย ทีเฟก นะคะ กับตลาดอเมริกา ส่วนหางเสงกับทองเนาะ เราจะมาดูในช่อง Banker Hunter บ้านของนักล่าหุ้นที่อยู่ใน Homily Link จะเฉพาะสำหรับสมาชิก Homily ของเราเท่านั้นนะคะ ก็จะสามารถดูในช่อง Banker Hunter ได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาเช็คหุ้น Hot Stock นะคะ เป็นหุ้น ดี วี แปด Boxma นะคะ เอ็ม เอส เอฟ ที นะคะ Microsoft เนาะ โอเค ส่วนหุ้น Nvidia Tesla Netflix นะคะ ตอนนี้ยังขึ้นรถทันไหมนะคะ เช่นกันเจอกันที่ Homily Link สุดท้ายนะคะ ต้องมาเน้นอีกทีนึง นั่นก็คือต้องจื้อฉิงเหอยีนะคะ ลามี่กับอาจารย์ชมพู่ก็คือมาอัปเดตวิดีโอทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสนะคะ พี่ๆก็สามารถกดติดตามช่องได้เลยนะคะ แล้วก็ ตอนที่มีคลิปออกมานะคะ พี่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปไว้นะคะ โอเค แล้วถ้าหากว่าเราอยากให้เราช่วยวิเคราะห์หุ้นตัวไหน พี่ๆก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้เลยค่ะ โอเค งั้นก่อนอื่นนะคะ เรามาดูถึงของตลาดไทยก่อนเนาะ อันนี้จะเป็นโปรแกรม พี ซี ของเรานะคะ โอเค ก่อนอื่นเราสามารถพิมพ์เข้าไปได้เลย เช่น SET ก็คือเป็น Stock Exchange of Thailand Index นะคะ เป็นดัชนีของบ้านเรา เราพิมพ์เข้าไปนะคะ พี่ๆก็สามารถเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่าตอนนี้ตลาดของเราเป็นไงบ้าง อันนี้นะคะ อันนั้นเป็นไทยชิ เอ่อ เอาออกไปก่อนเนาะ โอเค พี่ๆลงมาทบทวนนิดนึง เนื่องจากว่ามีพี่บางคนอาจจะเพิ่งเข้ามาฟังครั้งแรกเนาะ อ่า ทบทวนนิดนึงก่อน เอาช่องที่หนึ่งก่อน ช่องที่หนึ่งนะคะ ถ้าหากว่าเราเจอริบบิ้นสีฟ้าเป็นอย่างนี้ อ่า หมายถึงว่าริบบิ้นสีฟ้า หมายถึงว่าแนวโน้มตรงนี้เป็นขาลง แนวโน้มเป็นขาลง ส่วนริบบิ้นสีแดงแบบนี้นะคะ ลองดูทิศทาง เอ๊ะ หมายถึงว่าทิศทางคือขึ้น แล้วล่าสุดตอนนี้เป็นไงบ้าง ล่าสุดตลาดตอนนี้เป็นสีอะไร เป็นริบบิ้นสีฟ้าใช่ไหมคะ เป็นริบบิ้นสีฟ้า สีฟ้าหมายถึงว่าอะไรจำได้ไหม หมายถึงว่าเป็นขาลง เลยตอนนี้ตลาดไทยเป็นไงบ้าง เปลี่ยนเป็นริบบิ้นสีฟ้ามานะคะ แล้วก็ลงเรื่อยๆ จริงๆแล้วตั้งแต่เขา rebound จบในบริเวณนี้ก็เป็นแท่งสีแดงมาตลอดเลย มีแค่สองวันก็คือสองวันนี้ นะคะ ปิดเป็นแท่งเขียวเท่านั้น ถ้าหากว่าเราดูจากแท่งเทียนนะคะ แล้วเราก็สามารถดูได้ว่าในระยะสั้นน่ะ ตลาดไทยอ่อนแอมาก นี่ลองดู ถ้าหากว่าเราดูแท่งเทียนอธิบายเทคนิคหนึ่งนะคะ ตอนที่เราเห็นนะคะ ถ้าในตลาดขาขึ้น ลองดูนะ สีอะไรมากกว่า แท่งสีเขียวมากกว่า เลยถ้าหากว่าวันหลังพี่ๆเห็นเป็นแบบนี้เนาะ ก็รู้ว่าในระยะสั้น แท่งเขียวเยอะ ก็หมายถึงว่าระยะสั้นคือหุ้นคือขึ้น แต่ถ้าหากว่าเราเห็นว่า เอ๊ะ ส่วนใหญ่เป็นสีแดง นั่นก็คือหมายถึงว่าเขาลง ส่วนถ้าหากว่าเรามาเจอแท่งเขียวแท่งแดงจำนวนใกล้เคียงกัน นั่นก็คือว่าหุ้นจะอยู่ในช่วงที่ไซด์เวย์นะคะ อันนั้นเป็นความรู้ใหม่นิดนึงเนาะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันนะคะ สำหรับตลาดบ้านเรายังเป็นอะไรคะ ยังเป็นริบบิ้นสีฟ้าอยู่ ดูท่าทางก็ลงอยู่นะคะ แล้วเราเน้นตลอดเลย นั่นก็คือว่าต้อง Index First Stock Net นะคะ ตลาดไม่ดีเราไม่เล่น เราถ้าเราเล่นต้องหาตลาดที่แข็งแกร่งที่มีมูลค่านะคะ โอเค นี่คือเป็นของตลาดไทย แล้วถ้าหากว่าใครที่ถือหุ้นไทยนะคะ ก็ลองเช็คดูนะ ตลาดไทยโอกาสลงตกคือมากกว่า ก่อนหน้านั้นที่เตือนพี่ๆทุกคนบอกว่าตอนที่เขาขึ้นแบบนี้ เราเรียกว่า rebound ซึ่ง rebound จะเป็นโอกาสให้เราขาย ไม่แน่ใจว่าพี่ๆ ได้ขายหุ้นตอนที่เขา rebound ไหมคะ ถ้าเราได้ขายแบบนี้ก็ขายได้ราคาค่อนข้างสูงหน่อยเนาะ โอเค ตลาดไทยเข้าใจแล้วนะ อ่ะ เราขาลงไม่ลงทุน ถ้าเราลงทุนลงทุนน้อยนะคะ โอเค แล้วบางคนอาจจะเล่น ที เฟด นะคะ งั้นเรามาดู ที เฟด ก็คือ ที เฟด อ้างอิงกับ SET ห้าสิบ อยู่แล้วเนาะ มาดูกันนะคะ ถ้าทางเดียวกัน ก็ยังเป็นริบบิ้นสีฟ้าอยู่ โอเค ก็เป็นแท่ง เอ่อ เป็นแท่งแดงอยู่ เราไม่ให้ดูนิดนึงนะคะ ช่องที่สอง เขียวหมายถึงว่าเป็นคนติดดอย ส่วนสีเหลืองเป็นคนที่เขาเก็งกำไรนะคะ สีแดงคือกลุ่มที่สามารถทำกำไรในตลาดหุ้นได้ เราเรียกว่าเจ้ามือ ตอนนี้เป็นตลาดที่ ทำกำไรได้ไหม มีสีแดงไหม ล่าสุดมันไม่มี อ่ะ ไม่มีก็แสดงว่าตลาดมันอ่อนใช่ไหมคะ ต่อมานะคะ Larmy อยากจะให้ดูช่องที่สาม ที่บอกว่าเป็น ดี อี อ่า เป็น ดี อี ดี อี จุดนี้นะคะ หมายสีเขียว สีแดง แท่งสีแดงหมายถึงว่าเป็นเงินทุนไหลเข้า เงินทุนไหลเข้านะคะ เงินทุนไหลเข้า ส่วนแท่งสีเขียว หมายถึงว่าเป็นเงินทุนไหลออกนะ โอเค เลยถ้าหากว่าใครที่เล่นนะคะ ที เฟด นะคะ ลองดูแนวโน้มใหญ่ก่อน แนวโน้มใหญ่ตอนนี้คือเป็นริบบิ้นสีอะไรคะ สีฟ้าอยู่นะ ระยะสั้นแบบนี้คือมันคือ sideway ระยะสั้นสั้นแบบนี้นะ ลาไม่หมายถึงว่าเป็นกรณีแบบนี้ เนี่ยตรงนี้คือ sideway ไหม sideway ถ้าเขาลงต่ออีกนะคะ โอกาสมันก็ลงต่ออีกแล้ว เพราะว่าริบบิ้นเป็นสีฟ้าอยู่แล้ว ระยะสั้นนะคะ sideway ก็เลือกทางลงแบบนี้โอกาสลงต่อก็จะมากกว่า เลยตอนที่เราเล่น ที เฟด นะคะ ตกลงเราควรเล่น short หรือว่า long แบบนี้พี่ๆก็ได้คำตอบมาแล้วใช่ไหม โอเค เลยนี่คือเรามาดูของตลาด SET ที เฟด อีกอันนึงเรามาดูของตลาดอเมริกาก่อนเนาะ ตลาดอเมริกานะคะ เราสามารถดู เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก่อน อ่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ ตอนนี้สามารถเห็นได้ชัดเจนเลยนะ ก่อนหน้านั้นเป็นไงบ้าง นี่คือ high เก่าของเขา high เก่า ก่อนหน้านั้นเจอ high เก่าไม่ผ่าน พักลงมา เจอ high เก่ายืนได้ไม่กี่วันก็ร่วงลงมา ครั้งนี้นะคะ ตกลงเขาสามารถทะลุได้ไหม ทะลุได้ไหม ตอนนี้นะคะ เรามาดูกัน เนี่ยตลาดอเมริกาเป็นตลาดที่สามารถทำกำไรได้ง่ายกว่านะคะ เพราะว่าอะไร มันเป็นริบบิ้นสีแดงนะ ริบบิ้นสีแดงมันมีลายใหญ่ด้วย เขามีลายใหญ่ หุ้นมีลายใหญ่ ตลาดที่มีลายใหญ่มันเขาก็คือโอกาสเขาไปได้ก็จะง่ายกว่านะ โอเค ก่อนหน้านั้นมันเขามีการลงแต่ว่าฟื้นตัวได้ง่ายกว่าไม่เหมือนตลาดไทยของเราลงมาหลายปีละ ถูกไหมคะ โอเค เราควรเลือกตลาดที่แข็งแกร่ง แล้วสำหรับวันนี้วันนี้เนาะก็มีมีสมาชิก สองสาม คน แล้วก็มี non member อ่าที่เป็นแฟนตัวยงด้วยของช่อง Profit Pioneer ยู เอส Stock ของเรา แล้วก็มาสอบถามเรื่องอ่าโปรแกรมนะคะ แล้วก็ตัดสินใจสมัครด้วยนะคะ โอเค ตอนนี้ก็มีเอ่อสองสามคนเร็วๆนี้จะสมัครนะคะ ก็กดไลค์ให้นะคะ เลือกตลาดถูกต้องแล้วทางกำไรก็จะง่ายนะ เลือกตลาดให้ง่าย โอเคเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คหุ้นก่อน พี่พี่ก็รู้ว่าเราเลือกตลาดถูกต้องแล้ว หาจังหวะถูกต้องกำไรก็จะเป็นของเรา เช่นสำหรับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ จากริบบิ้นสีแดงมาถึงปัจจุบันนี้เนี่ยดัชนีบวกมา แปดเปอร์เซ็นต์ เลยหุ้นส่วนใหญ่เขาก็คือเป็น สอง สาม สอง สาม เท่าอยู่แล้วค่ะ อ่า ไปเฉพาะเป็นหุ้นบางตัวอย่าง เอ่อ เดี๋ยวที่เรามาดูกันนะคะ เขาก็คือไปได้แบบยิ่งไกลนะ โอเค เลยตลาดอเมริกาเป็นตลาดที่มีมูลค่านะคะ ลงทุนหุ้นที่มีมูลค่าในตลาดที่มีมูลค่า นี่คือเป็นสโลแกนของเรา แล้วตอนนี้ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กำลังจะใกล้ถึงไฮเก่าของก่อนหน้านั้น นั่นคือเป็นแนวต้าน ตกลงเขาจะผ่านได้ไหม ตอนนี้ที่ดูนะคะก็ เงินทุนยังเป็นไหลเข้าอยู่ แต่ว่าไหลเข้าค่อนข้างบาง เลยก็คือกำลังสะสมสะสมสะสม สิ่งที่เราต้องดูนะคะ ก็คือดูว่าเขาจะสามารถ โอเคทำ new high ไหม เป็นแท่งเขียวไหม ถ้าไม่ได้นะคะ ริบบิ้นสีแดงตรงนี้เส้นสีเขียวอ่ะ เอาเส้นสีขาวอ่ะ มันก็คือเป็นแนวรับใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าเราได้ซื้อหุ้นตามดัชนีนะคะ อยู่แล้ว ยังไงเรากำไรอยู่ละ แล้วถ้าหากว่าเขามีการหลุดแนวรับ เราก็สามารถ take profit ตั้งไว้ก่อน โอเคนะคะ โอเค นี่คือเป็นของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ทีนี้เรามาดู ซี ซี เอ็ม พี อ่า ซี ซี เอ็ม พี อ่า เป็นไงบ้าง มาดูกัน เอ๊ะ ไป <laughs> ทรงเดียวกันนะ นี่คือเป็น ไฮเก่า ถูกไหม ไฮเก่า ตื้อตื้อตื้อ นี่ ไฮเก่า นะ ไฮเก่า แต่ต่างกันก็คือว่าตรงนี้อ่ะ เขาก็คือมีลายใหญ่ มีเพิ่มแบบมากขึ้นนิดหนึ่งนะคะ มากขึ้นนิดหนึ่ง โอเค เลยสำหรับนะคะ สำหรับตลาดอเมริกานะคะ อย่าลืมเนาะ Index First Stock นะ เป็นตลาดที่แข็งแกร่ง อ่า เลยยินดีกับพี่ๆสมาชิกที่ได้ถือหุ้นตลาดอเมริกาไว้ด้วยนะ โอเคเนาะ โอเค นี่คือเป็นของตลาดอเมริกา ส่วนสำหรับฮั่งเส็งกับทอง เดี๋ยวลงมาดูใน Homily Link กัน แล้วตอนนี้หุ้นที่เรามาดูกันก็คือมีหุ้นสามตัว เอ่อ ตี วี แปด เป็นตลาดไทย บล็อกมาอยู่ในตลาดฮ่องกง ส่วน F เอ่อ Microsoft นะคะ ก็คืออยู่ในตลาดอเมริกา เรามาดูหุ้นสามตัวนี้ไปก่อนนะ ดี วี แปด หุ้นตัวนี้นะคะ พลาดไม่ได้เลยที่ต้องพูดถึงเลยนะ จำได้ไหมคะ ดี วี แปด หุ้นตัวนี้ที่บอกสมาชิกได้กำไร happy มากๆนะคะ แล้วเอากำไรมาซื้อเรื่องของ เอ ไอ โปรแกรมอันใหม่ไปด้วยเนาะ โอเค สามารถดูได้ชัดเจนเลยนะคะ ริบบิ้นสีฟ้าเปลี่ยนเป็นริบบิ้นสีแดง ชัดเจนอยู่แล้ว นี่คือเป็นสัญญาณซื้อถูกไหมคะ จากขาลงเปลี่ยนเป็นริบบิ้นสีแดง นั่นคือเป็นจุดเปลี่ยน จุดเปลี่ยนนะคะ เป็นสัญญาณซื้อ งั้นต้องซื้อไหม ซื้อ ซื้อไม้แรก หลังจากนั้นเป็นไงบ้าง เอาที่ช่องที่สองก่อนแล้วกัน หลังจากนั้นริบบิ้นสีแดงไว้เรื่อยๆ แล้วที่บอกเป็นไงบ้าง ขอให้เป็นสีแดงเราก็ถือไว้ ถือไว้ ถือไว้ตามริบบิ้น ถ้าหากว่าเราไม่มีโปรแกรม เอ้ย วันนี้วันเดียว สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่งนี้ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่งนี้ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คงวันแรกอาจจะก็ขายไปแล้ว ไม่งั้นเท่งที่สองหรือเท่งที่สามก็ขายไป แล้วขายไปนะคะ หลังจากนั้นราคาวิ่งขึ้นไปเท่าไหร่ สามร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ อืม สามร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่ๆก็จะเสียโอกาส เลยในหน้าลง เอ่อ ในตลาดหุ้นสิ่งที่เราต้องคุยก็คือว่าเราจะเลือกหุ้นยังไง เลือกหุ้นถูกต้องกำไรง่าย แม้ว่าตลาดไทยเป็นตลาดที่อ่อนแอ แต่เราได้เลือกหุ้น ดี วี แปด อย่างสมาชิกเรานะคะ ก็แฮปปี้ได้ ถูกไหมคะ เลือกหุ้นถูกตัวแล้ว งั้นเราจะเลือกหุ้นถูกตัวยังไง มันต้องเลือกหุ้นที่เป็นแนวโน้มขาขึ้น พร้อมที่มีรายใหญ่ เห็นไหมคะ พร้อมที่มีรายใหญ่ เลยหุ้นของเรามีรายใหญ่คงราคาอยู่ เราก็รีบไปไหนคะ ไม่รีบไปไหน ขอให้เราอดทนตามโปรแกรมก็พอนะ แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีโปรแกรม เอ๊ะ เห็นว่า แดงลงมาแล้ว โดยเฉพาะเทคนิคลงมาแล้ว อาจจะเราก็ตกใจละ เพราะอะไร วันเดียวลงมาเยอะไง ก็กลัว เอ้ย รายใหญ่หายขายหรือเปล่า อ่า เราไม่มั่นใจ แต่เรามีโปรแกรม เรามั่นใจเลยว่า ริบบิ้นยังสีแดงอยู่ ทิศทางยังขึ้นอยู่นะ ส่วนตรงนี้ยังมีรายใหญ่คุมราคาอยู่ นี่ก็คือเครื่องมือทำให้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเค ทีนี้ให้ดูนะคะ ดี วี แปด ตั้งแต่ริบบิ้นสีแดงจนถึงปัจจุบันนี้ขึ้นมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอ้ย เลขนี้สวยมากๆ หนึ่ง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 จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ number one หกรอบเลยนะคะ หนึ่ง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  หกรอบเลยนะคะ โอเค เลย อยากจะเป็นกำลังใจให้กับพี่ทุกคนด้วยนะคะ ที่ไหนตลาดไหนก็มีโอกาสนะคะ ถ้าเรามีฝีมือก็สามารถช่วยเราทำกำไรได้ แต่ยังไงก็ต้องยอมรับนะ money management ให้ถูกต้อง แล้วสมาชิกนะคะที่อยู่ในช่อง Profit Pioneer เอ่อ อยู่ใน Home สมาชิกเราเนาะ อ่ะ ก็คือที่สมัครโปรแกรมแล้วนะ ใน Homily Link เรามีช่อง Profit Pioneer ตอนนี้กำลังเป็นซีซั่นที่สี่ ซีซั่นที่สี่กำลังคุยถึงเรื่อง Position ถูกไหมคะ ก็อย่าลืมนะคะ ติดตามแล้วก็เข้าเรียนบ่อยๆนะ สมาชิกก็เรียนฟรีนะ โอเค นี่คือ ดี วี แปด นะ ก็ทำตามโปรแกรมไปเลยนะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูถึงหุ้นคือ Pop Mart กับ Microsoft Pop Mart นะคะ Pop Mart Pop Mart ต้องดูเลยนะ Larmy ก็คือตัว Pop Mart ส่วน Pop Mart แปดสิบ นะคะ โอเค พี่ๆก็สามารถไปเช็คกับโปรแกรมได้ Pop Mart นะคะ เป็นไงบ้าง หุ้นตัวนี้ลองสังเกตดูนี่ Larmy ว่าเส้นมาตั้งแต่ปลายปีละ โอเค ต้นปีก็พูดแบบเยอะมากๆ <sighs> เสียดายไหม มีพี่ๆสมาชิกบอกว่า เสียดายมาก บอกอาจารย์ไม่กล้าซื้อ ไม่กล้าซื้อ ไม่กล้าซื้อแล้วราคาก็ขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ ทำไมไม่กล้าซื้อล่ะพี่ๆทุกคน ไม่กล้าซื้อเพราะอะไร ก็เพราะว่าเราอ่ะไม่เข้าใจพฤติกรรมของหุ้น เราไม่รู้ว่าเอ๊ะหลักการที่เราเลือกหุ้นยังไง นี่คือเป็น daily chart เนี่ยขอให้เขาเป็นริบบิ้นสีแดง ขอให้มันเป็นริบบิ้นสีแดง หุ้นเป็นริบบิ้นสีแดง ไป ราคาพักตัวใกล้ริบบิ้นก็ซื้อ อ่ะซื้อ ซื้อ เพราะว่าริบบิ้นเต็มเป็นแนวรับให้เขา เนี่ยซื้อใต้ตลอดทาง ทำไมเรามั่นใจซื้อ ลองดูข้างล่างมีอะไร มีสีแดงมีลายใหญ่ ลายใหญ่คุมราคาอยู่ ส่วนสีแดงเป็นมืออาชีพในตลาด มืออาชีพยังอยู่ มืออาชีพยังคุมราคาอยู่ เรารีบไปไหนถูกไหม เราไม่ต้องรีบไปไหนเลย แล้วสำหรับหุ้นบล็อกมาให้ดูนะคะ ตั้งแต่ริบบิ้นสีแดงมา ใครที่กล้าซื้อตั้งแต่ปลายเดือนหนึ่งจนถึงปัจจุบันนี้ก็บวกมา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราซื้อ หนึ่งแสน ได้เท่าไหร่ละ ถูกไหมคะ ถ้าเราซื้อ หนึ่งล้านล่ะ โอเค กำไร สองล้านแล้วนะ โอเค เลยนี่ก็คือว่าเราเลือกตลาดถูก เลือกหุ้นถูก กำไรก็จะงาม เลยสิ่งที่เราพยายามศึกษากันก็คือทุกวันนี้ก็คือทำยังไงให้เปอร์เซ็นต์ที่จะทำกำไรให้เราสูงมากยิ่งขึ้น เลยจุดซื้อต้องแม่น เทคนิคที่เราเลือกหุ้น ซื้อหุ้นแล้วยังไม่พอ บางคนอาจจะขายหมู ขายหมูใช่ไหมคะ วิธีที่เก้ก็คือ ขอให้ตามโปรแกรม ขอให้ตามโปรแกรมริบบิ้นสีแดงอยู่ พร้อมที่มีลายใหญ่อยู่ ลายใหญ่คุมราคาอยู่ มั่นใจถือนะคะ โอเคไหมคะ โอเคนะพี่ๆทุกคน เลยสำหรับบล็อกมานะคะ ใครที่ไม่ได้ซื้อนะ อืม ต้องทบทวนตัวเองละ เพราะว่าอาจารย์ Larmy พูดบ่อย อาจารย์ชมพู่ยิ้มพูดบ่อย ถูกไหมคะ ใน YouTube พูดบ่อย ในคลาสสมาธิอาทิตย์ละเรามีสี่ขา อาจารย์ก็พูดบ่อยมาก แล้วทำไมเราไม่กล้า action นั่นก็คือเป็นจื้อสิงหืออีนั่นเอง เลยพูดไปพูดมาแล้วนะคะ สุดท้ายอ่ะ เราต้องจื้อสิงเหออีกันนะคะ ต้องจื้อสิงเหออีกัน โอเคนะ จื้อสิงเหออี ถ้าเราไม่จื้อสิงเหออีก็ อืม แม้ว่าเราได้เลือกหุ้นถูกตัวกำไรก็ยากนะ เอ่อ โอเค ตรงมาคือ Microsoft อืม ตอนนี้ยังขึ้นรถทันไหม มาดูกันเลย Microsoft นะคะ หุ้นตัวนี้มาดูกันเลย หุ้นตัวนี้เราสามารถดูได้ชัดเจนเลยนะ All time high เนี่ยเราไม่ให้ดูเลย All time high All time high ถึงจะบอกว่าทำไมตลาดอเมริกาเป็นตลาดที่น่าสนใจ แม้ว่าเขามีการพักหุ้นมันต้องมีพักอยู่แล้ว เขาต้องมีการพักอยู่แล้ว ไม่ใช่บอกว่ามีแต่ขึ้น แต่ว่าทุกครั้งที่เขาพัก นั่นก็คือเป็นโอกาสให้เราขึ้นรถนั่นเอง สำหรับล่าสุดนะคะ ราคาไม่ได้เจอเอ่อไม่ได้ผ่านต้าน แล้วเจอเรื่องของทรัมป์ได้ประกาศเรื่องของภาษีตั้งแต่เดือนสี่ ราคามีการร่วงมาอย่างหนัก แต่หลังจากนั้นนะคะ เขาก็เปลี่ยนเป็นริบบิ้นสีแดงมา เปลี่ยนเป็นริบบิ้นสีแดงมาเป็นไงบ้าง หลังจากนั้นริบบิ้นสีแดงเขาก็ขึ้นไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ เลยตอนนี้ขึ้นรถทันไหม ในมุมมอง Larmy นะ เราต้องหาจังหวะดีๆ เช่นตอนที่เป็นริบบิ้นสีแดง แล้วเรารู้ได้ยังไง พี่อะมีโปรแกรมมันเขาเราสามารถสแกนได้อยู่แล้ว ส่วนใครที่เป็นไงบ้าง ส่วนใครที่มีหุ้นอยู่ถืออยู่ แล้วเราก็สามารถทำตามระบบไปได้ ก็ถือตามระบบไปได้ เมื่อไหร่เปลี่ยนเป็นริบบิ้นสีฟ้า แล้วเราก็เป็นขายได้นะ โอเค แล้วเรามีโปรแกรมเราสามารถไปที่นาฬิกาทรายใช่ไหมคะ นาฬิกาทราย แล้วเราก็สามารถไปสแกนหุ้นได้เลย อ่า อย่างเช่น ตอนนี้เป็นตลาดไทยใช่ไหม ตลาดไหนก็ได้ อ่า เราสามารถสแกนนะคะ โอเค สแกนสูตร เลือกสูตร เราก็สามารถไปสแกนได้เลย สแกนได้เลย แล้วหุ้นตัวไหนเขาเข้าเงื่อนไข เขาก็จะโชว์ให้เราดู อ่า ก็จะโชว์ให้เรา โอเคนะ โชว์ให้เรา เช่น ตอนนี้มี สามสิบสอง ตัว แต่ว่าอันนี้ก็จะ เอ๊ะ เราควรเลือกสูตรไหนดี โปรแกรมเราก็จะมีเทคนิคนะคะ รายละเอียดวันหลัง มีโอกาสเป็นสมาชิกแล้วเรามาคุยรายละเอียดอีกทีนึงนะ เลือกหุ้นแบบนี้ได้ยังไง เนี่ย อันนี้ก็ไม่ยากเห็นไหม อย่างเช่นที่มาถึงตรงนี้ หรือใครที่ได้รู้ว่าเรามี pattern สี่เก้าอยู่ ซึ่งใช้ดีมากเนี่ย pattern สี่เก้าหาเจอเลขหนึ่งมา หาเจอเลขหนึ่งมา เพราะมีลาย เพราะที่มีลายใหญ่ริบบิ้นแดง ซื้อตาม เลขเก้าขายกำไรไหมกำไรละ อืม ก็สามารถสแกนได้เช่นกันนะคะ สแกนได้เช่นกัน โอเค แล้วใครที่สนใจอยากศึกษานะคะงั้นก็สามารถทัก ไลน์ ไอ ดี ไลน์ ได้ ไอ ดี ไลน์ เป็น เอช แอล หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ เขียนตรงนี้นะคะ อ่า ไอ ดี ไลน์ เป็น เอช แอล หนึ่งเก้าเก้าแปดศูนย์แปดศูนย์แปด เอช แอล หมายถึงว่า Homily ส่วน หนึ่งเก้าเก้าแปดศูนย์แปดศูนย์แปด ก็คือเป็นปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เดือนแปดวันที่แปด นั่นคือเป็นวันเกิดของ Homily นั่นเองนะคะ Homily เราก็อยู่มาตั้ง ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ โอเค เลยนี่คือเป็นเนื้อหาสำหรับของวันนี้ สุดท้ายต้องย้ำนิดนึงต้องจือสิงเหออีนั่นเอง โอเคนะคะ งั้นวันนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อน ขอบคุณพี่ทุกคนที่ติดตามช่อง Profit Pioneer ยู เอส Stock นะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ งั้นเรามาเจอกันใน Homily Link อีกทีนึงสำหรับสมาชิกของช่อง Banker Hunter นะคะ บ๊ายบาย